สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็ พาทุกท่านมาดู ปัญหาของ ชาวไร่ชาวนาครับผมที่เนิ่นนานมา หลายปีหลายศตวรรษนะครับผม สำหรับ ที่เขาชอบ อยู่ในนาข้าวนะครับผมก็คือต้นสโหน หินครับผมหรือว่าสโหนต้นเล็กๆใบเล็กๆนั่นแหละครับผม บ้านผมเรียกว่าสโหนหินนะครับผม เต็มไปหมดเลยครับผมในพื้นที่ นาครับผม นู่นครับผม ดำๆมันเต็มไปหมดเลยครับผมนั่นแหละคือครับผมต้นสโหนเล็กนะครับผม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับผม ไม่เหมือนกับสโหนที่ใบใหญ่ๆนะครับผมใบใหญ่ๆลำต้นลำต้นใหญ่ๆนะครับผม ประเภทนั้นก็ ประโยชน์ของเขาก็ สามารถเป็นปุ๋ยในนาเราได้นะครับผม แต่สโหนประเภทนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับผม ใบเล็กๆครับผม เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผม เขาจะเกิดมาขึ้นทุกปีนะครับผมปีนี้ขนาดนี้ปีต่อไปก็ จะเยอะกว่านี้ครับผมเขาจะไม่เกิดพร้อมต้นข้าวนะครับผม เขาจะเกิดหลังต้นข้าวครับผมพอต้นข้าว โตได้ที่เขาถึงจะโตขึ้นมานะครับผม เพราะว่าเขาโตเขาก็จะ สูงเร็วมากเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงแดดนะครับผม เขาก็ ขึ้นมาให้โดนแสงแดดนะครับผมเขาเลยต้องโตไวครับผม นี่ครับผมต้นสโหนครับผมสโหนต้นเล็กๆครับผม นี่ครับผม ลำต้นเขาจะ แข็งแรงมากเลยครับผม ใบเล็กๆนะครับผมดอกเขาก็จะสีเหลืองๆไม่เป็นช่อ เหมือนกับสโหนใหญ่นะครับผม สโหนใหญ่นี่ก็ดอกเขาก็สามารถ รับประทานได้นะครับผม เอามาผัดเอามา ทอดเอามาแกงส้มได้นะครับผมเหมือนกับดอกแครอะไรครับผม ก็ ชาวไร่ชาวนาเราก็หาวิธี ที่จะนำออกจาก นาข้าวอยู่นะครับผม แต่ทำยังไงก็ไม่หายสักทีครับผม ก็เป็นปัญหาใหญ่ของ ชาวบ้านอยู่ครับผม ทุกท่านก็น่าจะรู้นะครับผมน่าจะเคยเห็นนะครับผมสำหรับสโน เล็กหรือว่าสโนหินนะครับผม ต้นเล็กๆนี่แหละครับผม นี่เป็นที่นาของ พี่ชายครับผม แต่ก่อนก็ไม่มีนะครับผม ตอนแรกนะครับผม พอข้าวโตก็เห็นเลยครับผมเขาจะขึ้นมาเลยครับผม ดูสิครับผมแทบจะไม่เห็นต้นข้าวกันเลยทีเดียวนะครับผม เยอะแยะ มากเลยครับผม ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะครับผม นู่นครับผมดูจะให้ดูชัดๆเลยครับผม มีแต่ต้นสโหนเลยทีเดียวนะครับผม หญ้าก็พอ พอว่าเนาะครับผม เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะเยอะขนาดไหนครับผมสำหรับต้นสโหนเนาะครับผม เดี๋ยว พอถึงที่ จะลงไปดูก็เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ลงไปดูได้เนาะครับผมเพราะว่า หญ้าเนาะครับผม ที่เขาปักกางเกงเราเนาะครับผมหรือว่าปักเสื้อปักผ้าเราก็ เยอะแยะเนาะครับผม เดี๋ยวพาดูลำต้นเขาชัดๆครับผม นี่เนาะครับผม เห็นไหมครับทุกท่านครับผม ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมใบเล็กๆครับผม นี่ดอกเขาครับผม ดอกเขาจะออกเหลืองๆนะครับผม เล็กๆอย่างนี้ครับผมกินไม่ได้นะครับผม ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่มารับชม ในครั้งนี้ครับผม ผมก็จะได้ ลำลาทุกท่าน นะครับผมเพียงแค่นี้นะครับผม ผมก็ ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสู่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมและเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์นะครับผม ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ผมก็ขอเพียงลงเพียงแค่นี้ครับผม ผมก็ขอสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับผม